ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้มาโฮมกันได้มื้อนี้
สวัสดีจ้า วันนี้นายฮ้อยเผือกออกผ้ามานอกทงนอกทายให้เก่าจ้าบ้านสวนจ้า
เออ ครับผม ครับบ้านสวนมีหลายอย่างครับผม
จ้า
มีกุ้งมีตับมี
ปลาหมึก
ปลาหมึก
จ้าหนวดหมึก
มื้อนี้ มื้อนี้ลุยกับส้มตำครับ
จ้า
เออ
ลงท้องลงท้อง
ขอบบุญขอบคุณสำหรับ สองแสน subscribe ครับผมมื้อนี้ครับผม
จ้า
คุณ
ครับขอบคุณสำหรับ
บ่นึกว่าฝันว่าสิฮอดมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะสองแสนซับนี่โห
คนที่ติดตามครับผม ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เป็น
ครับผม ทักทายกันพอสมควรแล้วกะ มื้อนี้ เช็ดยังกินก็แม่นี่มื้อนี้
มื้อนี้สิตำ
โอ้โห
ทะเล
ตำทะเล
รวมมิตรจ้า
รวมมิตรเลย
จ้า
โอ้ เด็ดหนวดมีปลาหมึกมีกุ้งครับผมแถมมีจูพ่อบ่
จ้า
อืม
ขาดบ่ได้จ้า
นี่เดี๋ยวเห็นตับครับผมตรงมีจุแน่นอน คนเพราะว่าคนกินจุมากครับผมมื้อนี้ จัดหนักๆไปเลยครับผม มื้อนี้บ่คงบ่ต้องมันเนาะ
จ้า
จัดแบบเน้นเน้นปลาหมึกเน้นกุ้ง อ่า กินขอบบุญขอบคุณสำหรับสองแสน subscribe ครับผม
จ้า
ครับ คันว่ามี ผู้ติดตามหรือบ่มีผู้เบิงกับบ่มีมือนี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาทักทายกันบอกว่าคำตำหนิติชมต่างๆก็น้อมรับด้วยความดีครับผมยินดียิ่งนักครับผมคันว่ามีคำติชมก็ถือว่า
จ้า
เฮาบ่มีข้อผิดพลาดแต่ว่าคำติชมนี้เฮาที่ไปปรับปรุงเรื่อยๆแหละครับผม
จ้า
ครับ ก็บ่ว่ากันนะครับเนาะ อาจจะขาดตกบกพร่อง ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผม
เอาแหลกขนาดไหนเนาะ
นั่นละ อ้าว
โอ้เอาเผ็ดเลยบ่เนี่ย
โจโจบ่ได้
เอาจัดจัดเลยบ่
จัดจาน
ไปเลย
จัดจานไปเลย
จัดจานจ้ะ
โอ้ คัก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 
เดี๋ยว ปรุงก่อน
ได้ที่
อืม
น้ำปลา
อืม
น้ำปลาเดียกลงไป
จ้า
กินหูดากบานไปเลย
เข้มข้น
ผงนัวจ้า
เผ็ดครับผม
ใส่ผงนัวไป
อ้าว
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ผงนัว
น้ำตาลก็สิออกเปรี้ยวหวาน เอ
จัดมาจัดมาเจ้มจน
อ
เอาเตรียมจนเลยบ่
เอาเจ้มจนเลย
ท่านเตรียม
ตักเดียงลงซ้ำซะ
อ่า อ่า ที่มองดู เป็น
โอ้ยเจ้มจนแล้ว
พอดีเลยบ่
เผ็ดเปรี้ยวเข้มเด้อ
พอดี
หืม
รสชาตินี้เลย
บ่
ใช่ อร่อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟจ้า
ไว้ว่าท่านได้ปรุง
เสิร์ฟจังได้สันยังว่าท่านได้ใส่นี่
เอานั่นดิ น้ำเลยโอ้สิเอาใส่ในนี้
เอ อใส่น้ำกันเลยจ้ะ
อืม
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
เอากุ้งมากุ้งมา
ปรุงเลย
กุ้งลงไปเลย
ปรุงหลังโซดาเรียบร้อยแล้ว
เตรียมกุ้งไว้แล้วเรียบร้อยแล้วจ้า
อืม
ใส่ลงไปกุ้งสด
อ
หนวดกับมาใส่ลงอ่ะ
ืม
ใหญ่โตมโหฬาร
โอ้โหมือต่ำต่ำทะเลเลยตัวนี้
ใส่อีกหน่อยไหม
เอาเลย ใส่เลยใส่เลยมันขาดเวลาเท่านั้นมันขาดอยู่
เอาเลย อืม แม่น
โอ
อ
เขาก็เลย
้ย
ืม
ใส่เลยค่ะนะ
ใส่เลยค่ะ
อันนี้ก็ใส่เลยใช่ไหม
สุดยอดเลยค่ะ
อืม
อ่ะ
เอามาใส่บนหล่น
อันนี้บ่ใส่ดอกอันนี้บ่
ฮะ มา
อันนี้เอาไว้
อืม
ของนาง
ปลาที่เต็มโคก
พ่อแม่พี่น้องเหียแตกซาไซ
โอ้ย มือนี้จัดหนักจัดเต็มเลยก็ยาย
กิน
ใส่มา
จุมันนี่
กินให้มันลืมทะเลไปเลยมื้อนี้
พร้อมเสิร์ฟจ้ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ทันได้หมด มีรุ่นนี้ใส่ดีครับ
เอ่อ
มีดประจำในห้อยเพิ่น หั่นหมูตัวนี้
มีดอัน อินเดียแดง ไม่ใช่เผาซาไกนะเผาอินเดียแดงมีดอัน
เลยไหมเอามีด
อันยัวเลยบาด
คนเลยไหม
ครบเครื่อง
ยัวยัวยัวเลย สับพี่มา
ครบเครื่องแล้วค่ะ
มา
นำไป
เออ สองแรงร่วมใจ มันจะได้ไวๆอร่อยแซ่บเวอร์
งั้นฟงใส่ตา
<laughs> น้ำลายแตก มา
เสียว
อ่ะซิมยายจุซิม
เสียวเสียวเสียว ชิมดูก่อน
อืม
สุดยอดบ่
เผ็ด
น่าเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวหวานไหม
เค็มนิด หวานหน่อย
เค็มใช่เหรอ
มันต้องออกเปรี้ยวๆหวานๆ
ขอชิมตอนนี้นะ
ขาดยัง
โอเคโอเค
อืม
โอเค
โอเคอยู่
เออไปหาหมองกิน
อือหือสิกินเบิดบ่บัดนี้ ท่านผู้ชม
โอ้
อืมที่ขาดไม่ได้กระจุนี่นะครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ของแซ่บ
โอ้ คนลงทุนหั่นเองในมือนี่ครับผม นั่นที่ผิวหนยายจุหั่นเองครับผม
หาเขียงค่ะ
อ่าถ้าเขียงเลยมันบ่
อืม
แม่นจัดไปเลย
หาเขียงจ้า
เวลากินละจ้าบัดนี้มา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 จ้า
มา
นวลน้ำกันเลย ตำตำทะเลรวมมิตร
ทะเลรวม ตำทะเล
อืม
อืม
ขอบคุณสำหรับ สองแสน subscribe เนาะ
จ้า
ครับผม
มานะหอยมา
อ๋อนั่งเลยนั่งนั่งเลย
อืม
โอ้สุดยอด
ครับผม โอ้โห
โกยขึ้นมา
ท่านผู้ชมเลย อื้อหื
เอ้ยมุมเลยมุมเลยค่ะ
อ เฉพาะเห็นแต่ตอนอันนี้ก็คักแล้วครับผมเนี่ย
อืม
โอ้ย
สะใส
อื้อหือ
พ่อ
อืม
ฉันมีหมักมาละกินนกมากินกับตำทะเล
เอา
เรากำลังพัก
อยู่ใน
เริ่มพัก
อืม กินยังกับข้ามเขาคุยข้ามผักข้ามผักคุย
ขาดบ่ได้จุฉัน
อืม อืม โอ้ถ่วนเลย วางเลยแค่งั้นแหละ
อืม
อื้อหือ
นี่ค่ะ
กินกับปรุงเขากันดีเนาะเนี่ย
จัดจานจัดจาน ขานี่เอาขึ้นอีกเลยบ่เนี่ยหนึ่งขาเนี่ย
อืม นั่งนั่งสักยังสั่งก็
บ่ว่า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  เอาเอาจังที่แหละครับผม
อืม
โอ้โห
ไม่เป็นไร ติ้งติ้งติ้ง
ว้าวตัว
เป็นไรจะจุ
หมักมาละ แซ่บจ้าจ๋า
ชุดบ้างมั้ยเนี่ย
แซ่บคือเก่า
อ่ะกินยังกระสูใส่มือบ่ได้ดอก
มา ฉันใช้บวงฉันอยากได้น้ำหนวมน้ำ
อืม อ
บาททับืสองนะคะ
ม
ไม่ได้ทับสองต้องดึง
สุดยอดแล้ว
อืม
สดน้ำมันพร้อมมัน
อืม
อืม
ของโปรดของหนู
อืม กินกับกุ้ง
โอ้ยกินปานอยู่ทะเลพวกนี้
นำแล้ว
พี่เลยกึกกึ
ทะเลรวมมิตร
อืม
สมจือ
อ่อนปานนั้นล่ะ
อืม ขออนุญาตใส่มือนะครับแล้วอุ้ม
<laughs> เบิ้ง
อืม
กุ้ง
ผักนะ
อืม
เอามือเราไปยังไง
เอาจักเอาจักเอาน้ำขนมเส้น มือมันยุ้มไม่ได้
อือ
มันต้องเอาน้ำมันนำเนี่ย
เอาน้ำน่วมสิ
แม่น เอาน้ำนัวมัน
อ๋อ สองสาวนี่มีแต่คนตัวน้อยๆเลยเขาเฟี้ยมมันก็จะว่า
มาเนี่ย
<laughs> ตัวน้อยคักหลาย
อย่าลืมจูเด้อ อือ
ของพ่อมันเนาะ
อืม เพราะเขากันคัก บักมาละกินนก
มือเป็นแผล
แม่ง เพิ่ง หยอดมาละ ได้หอยมาเออนั่ง
มันไม่ได้น้ำนัว
อ๋อ
น้ำนัว
นี่นั่งเลยนั่งเลย
แต่อยู่เลย
งั้นนั่นแหละนั่นแหละนั่งได้แล้วจ้าโอ้ลิตนศาสตร์มามา
อืม
นั่งตักเยน้องก็ได้ดอก
เงือดไหล
<laughs>
ตักกวาง
นั่ง อืมนั่งตักเยน้องก็ได้เยน้อง พูดหน่อยๆหนึ่งดอก อ่า
สุดยอดความนัว
แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง อืม
มีแต่แนวสดๆมือ ปลาหมึกกระสดกุ้งกระสด
อาหารทะเล กับเหนียวมาละ
อืม
เข้ากัน
ก็มันบ่
<laughs>
มันเป็นไง
ลองมึง
บ่
เข้ากันตลอด ผมอำลำ
อืม อืมผมอำลำ
แม่น ผมอำลำ
อืม
อืม
บักถั่วอะไร
ถั่วลาย
จ้า
ถั่วนัง
ฮะ
บักถั่วนัง
บ่ บ้านเธอเอิ้นจังซั่นติ
อืม
อืม
มันบ่ขึ้นข้าง
ขอสดน้ำซะเถอะ เอา บ่สิสดน้ำ
หรืออย่างอื่น
<laughs>
เขาเอิ้นตัวภูมิเนาะ
อืมถั่วพุ่มถั่วนัง
อืม มันบ่มีห่าน
บ่มีห่านมันบ่ขึ้นบ่ขึ้นห่านมันก็เป็นตำนี่ล่ะ เคลียร์ออกมา
ชั่วด้วยกุ้ง อือหือ
ตัวใหญ่คักตุง
มีแก้วอะไรมา
แกะออก
จะจุดแล้วว่าพาหลังคันพาหลังมันตัวใหญ่มันกินยากแล้วว่ะ เอาตะขีบมันออก
อืมได้บางนาวเป็นเปียง นาวน้อย
อือหื คุณผู้ชม
อืม หอมครับ
อืมผักยังมากรอบกันหรอฮะ
มันมันอยู่ในตู้เย็น
ฟัง
อืม อืม มือละบัดเนี่ยมือ
อืม
ใช้มือ ถนัด สดเอาเครื่องกัน เพราะว่าตำใส่บักทั่ว สดเอาเครื่อง
นี่ อืม
เปรี้ยวหวาน เดี๋ยวหากุ้ง
โอ้
โอ้ยเอาน้ำนวลขึ้นมา
เป็นยัง
แล้วน้ำเหยียบเปลือกนะ
หอมมา ฉันสดใส่บางหันหอมยำเอา
ยำเลย
มันน่าหัวก็เก็บมา
เออ
อืม
บักนาวสิ้นบ่ได้อันนั่นนะ
อืม
หอมหุยใส่ดัง
มันน่าต้นอยู่หน้าบ้าน <laughs> โอ้ยำถึกเปลือกบักนาวหัน ขนชิงลูกหยาบ
โอ้โห
อืม ตอนปลาหมึก
สุดยอด
สมปีดหอมห่วย ฮะเอาน้ำนัวเผื่อ
อืม
อืมเหี่ยแตกจะ เม็ดพวกนี้บ่มีเหี่ยมึงดูค่ะ เก็บอาการไม่อยู่เหี่ยแตกซะ น้ำนัว
ขอหยุมซะเด้อมื้อนี้
กุ้งสดๆมันแซ่บเนาะ
<laughs> แซ่บจ้ะ
อืม มันหวาน เก็บสงไม่อยู่เก็บสงไม่อยู่ ขอแบบบานๆกันแล้วกัน
มันบ่พอสิ จานห้องนะ <laughs> ที่มันแคบ
เก็บส่งบ่อยู่ย้อนหยัง เผ็ดแล้วเหี่ยแตกสะ
อืมนั่น
เหี่ยฟดออกบุ้มบุ้มเสียสุดยอด
เก็บทรงมาอยู่แล้วแบบนี้
เอาถึงบ่เดี๋ยวนี้นะ
อืมบ่เอาเลย
บ่
อืม
นวลไปเจ้า
อืม
ถามให้เอาน้ำมาจุ่มบ่เอา
ปลาหมึกก็หวานครับ มันเพิ่งขึ้นจากทะเลว่าปลาหมึกนี่ฮะ
<laughs> เพิ่งก็จะขึ้นจากทะเลเขาเจ้าก็ตัดออก เฉือนขายเดียว
ตื่นๆเลย โอ้ยขนาดทำเองยังเบิ้ลสองเลยนะ ดีดดอดีดดอง
อืม นี่
มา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 
ดูเสตากันเด้อ
อ๋อ มาซัก
ชอบน้ำนัว
ลูกหลานกำลังทำงาน มันบอก
เลิกงาน
ให้ให้กินเลยมันบอก เพิ่นอายกล้อง
เพิ่น มาเวียดนาม
กำลังปลูกผักทรงนั่นทรงในห้อย
บุย
บ้านสวนเนาะเขาจะปลูกผัก
ปลูกผักทรงในห้อย
อืม
ส่วนหนึ่ง
อืม
หนูชอบ
อ๋อ อืม เดี๋ยวรอ
โอ้โห
อย่ารอ
เอาเข่าบ่
ว้า
เอาถึงบ่เข่าเนี่ย
เอามาจะคำเนาะ
อืม
เดี๋ยวมันจะตูดบาน
เป็น
มันมัน
เป็นซาง
มันรสรสจัดโพด กินไข่มา
โอ้ แซ่บ
อ่า
ถ้าเสียบว่าทันนี้ เฮียอะไรเข้าตานี่เสียบตายังคัก
โอ้ย สุดยอดนะครับผม
เนี่ย เก็บอาการ
แซ่
โดนโดน
ไม่อยู่
บก็แซ่บ
อ้าบเนี่ย
มาได้ไปหน่อย
ความร้อนมันออกนะคะ
อืม
แต่ทรงไม่ค่อยอยู่อะ
อืม
โอ้
นวลอย่างเดียว
มันยังเดียว
อืมมันกินหนึ่งแซ่บ
รสเข้มข้นค่ะ
อืมเจ๊จุ
ที่มากินเนี่ยนี่ก็บ่แม่น อันมาสลองหยังหรอกครับผมคือว่าขอบบุญขอบคุณ
จ้า
สำหรับผู้ติดตามนะครับเนาะทุกคนครับ
สองแสน subscribe จ้า
ครับผมที่ คอยเบิ่งคอยแย่งกันมาตลอด ช่วงหลายปีที่ผ่านมา
จ้า
กันนะก็บ่มีหยังหลายหรอกครับผมมีแต่คำว่าขอบคุณนี่แหละ
เอาอันนี้คือบ่ไข่เอา
จากใจจริงกัน การอยู่การกินกันแบบง่ายๆนะครับผมกินธรรมดานะครับผมอืม
เอาไหม
อืมจัดไป
โอ้โห
อืม
สำหรับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับเนาะ
จ้า
สำหรับคันไผอยากมาที่ร้านก็โทรมาจักหน่อย อ่า ให้โทรมานิดนึงนัดหมายลงนะเพราะว่าร้านเป็นร้านน้อยๆร้านแบกับดินนะครับผม บ่มีบ่ได้หรูหราครับแต่ให้ได้รสชาติแบบอีสานแท้ครับผม original ครับผม ดังนั้นคนที่มากอ่ะโทรมาหาในหอจักหน่อย มื้อนี้แซ่บอีหลีครับผมอืมมื้อนี้ ได้สาวจูเพิ่นมามื้อนี้เพิ่นไปอัน มัดหม้อสามสิบสามเพิ่น เพิ่นเลยว่าง
<laughs>
<laughs> วันพุธปกติเพิ่นทำงาน มื้อนี้เพิ่นไปถึกประหารชีวิตหม้อสามสิบสามเพิ่น
บ่
อืม
ไปเดินเรื่องไปเดินเรื่อง
ครับผม ก็พอดีก็ได้มานำกันพอดีเป็นมือโฮมมือ ขอบุญขอบคุณ สองแสน subscribe พอดีครับผม
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็คือเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้แหละครับผมที่เหลือก็จะกิน
กินต่อกับลูกกับหลานจ้ะ
ไปเรื่อยๆ แมนครับผม
ฝากในได้แต่เด้อฝากติดตามกันไปเรื่อยๆละจ้า
ฝากครับผม เบิ้งกันต่อไปครับผมเบิ้งเบิ้งกันไป
นายฮ้อยเผือกได้แต่ได้วิถีอีสานบ้านเฮาจ้า
หาแนวกินง่ายๆครับผมครับผมครับสวัสดีครั
สำหรับนี้ สวัสดีจ้า
บเอายายจูนยังกินอยู่ครับผมครับบ๊ายบาย
กินข้าว